สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 เรื่อง จงมีความสว่างบทที่ 5 ข้อท่องจำ โอ ถ้าเจ้าได้ตั้งใจฟังบัญญัติทั้งหลายของเราแล้ว ดังนั้นสันติสุขของเจ้าก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำ และความชอบธรรมของเจ้าก็จะเป็นเหมือนบรรดาคลื่นแห่งทะเล อิสยาห์บทที่ 48 ข้อที่ 18 อ่าน ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6-7 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี อพยพบทที่ 12-14 เนื้อหา จงมีความสว่างอาจหมายถึงให้มีความสงบสุข อย่างไรก็ตามมีความเชื่อมโยงกันระหว่างการมีสันติสุขของพระผู้เป็นเจ้า กับการเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ ดังนั้นที่เราได้ให้ในหัวข้อต้องจำในวันนี้ พระบัญญัติข้อหนึ่งที่บางคนอาจไม่รู้จักอยู่ในมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 29 ซึ่งพระเยซูคริสต์ทรงบัญชาว่าเราควรเรียนรู้จากพระองค์ เพื่อเราจะได้พบกับความสงบสันติสุขสำหรับฝ่ายวิญญาณของเรา สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 ยังกล่าวอีกว่า ฉะนั้นความเชื่อจึงมาโดยการได้ยิน และการได้ยินก็มาโดยพระวจนะของพระเจ้า พระบัญญัติข้อหนึ่งที่บางคนอาจไม่รู้จัก อยู่ในมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 29 ซึ่งพระเยซูคริสต์ทรงบัญชาว่าเราควรเรียนรู้จากพระองค์ เพื่อเราจะได้พบความสงบสันติสำหรับจิตวิญญาณของเรา สิ่งนี้สำคัญมากเพราะโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 ยังกล่าวอีกว่า ฉะนั้นความเชื่อจึงมาโดยการได้ยินและการได้ยินก็มาโดยพระวจนะของพระเจ้า นอกจากนี้ยังมีประเภทของความสันติภาพ เราทำสันติภาพอยู่เป็นประจำ อิสยาห์บทที่ 45 ข้อที่ 7 สันติสุขอันยิ่งใหญ่ สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 165 สันติสุขอยู่รอบด้าน 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 4 ข้อที่ 24 และสันติสุขก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำ อิสยาห์บทที่ 48 ข้อที่ 18 คำถามที่ผุดขึ้นมาในใจคือ ใครเป็นผู้ให้ความสันติสุขในระดับใด คำตอบนั้นง่ายมาก พระเจ้าคือผู้ให้ความสันติสุข พระองค์ประทานสันติสุขผ่านพระบุตรของพระองค์ พระเยซูคริสต์ องค์สันติราช อิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 นี่คือเหตุผลที่อัครสาวกเปโตรอธิษฐาน เผื่อคริสตจักรโดยกล่าวว่า และสันติสุขของพระเจ้าซึ่งอยู่เหนือความเข้าใจทุกอย่าง จะรักษาบรรดาจิตใจและความคิดของพวกท่านไว้โดยทางพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 7 ข้อพระคำก่อนหน้านี้กล่าวว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่ในทุกสิ่ง โดยการอธิษฐาน การวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ จงให้บรรดาคำทูลขอของพวกท่านถูกแจ้งให้กับพระเจ้าทรงทราบ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะได้รับสันติสุขของพระเจ้า เพราะท่านต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์ และท่านก็ไม่สามารถวางใจในคนที่ท่านไม่รู้จัก หรือให้เขายอมรับในตัวท่านทั้งหมดได้ นอกจากนี้ท่านไม่สามารถอธิษฐานต่อผู้ที่ท่านไม่เชื่อ ยังไม่พูดถึงการที่ต้องสรรเสริญและให้เกียรติพระองค์เท่าที่ควร ในการบันทึกข้อนี้ ข้าพเจ้าขอหนุนใจพวกท่านให้แสวงหาบิดาแห่งบรรดาความสว่าง ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 17 และข้าพเจ้ามั่นใจว่า ท่านเองก็จะได้พบกับพระองค์ตามที่พระสัญญาไว้ในสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 17 ท่านต้องการให้สันติสุขของพระเจ้าได้ครอบครองในชีวิตของท่านหรือไม่ จงมาหาพระบิดาแห่งความสว่างในวันนี้ ผ่านทางพระบุตรของพระองค์พระเยซูคริสต์ องค์สันติราชจงสารภาพบาปของท่าน และหากท่านได้เคยกระทำความบาปมาก่อน ให้ตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตต่อจากนี้โดยปราศจากความบาป ขอให้แสงสว่างของพระเจ้าทรงนำความสันติสุขมาเหนือตัวท่าน และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่าน ในนามของพระเยซู หัวข้อประเด็นสำคัญ จงพิจารณาตรึกตรองใน 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 14 ถึง 18 จงก้าวออกจากทุกสิ่งที่แสดงถึงความมืด และมาหาพระเยซูคริสต์ด้วยความสว่างในวันนี้ ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียน สบ.EA อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า